เฮ้ Summoner ก็ยินดีต้อนรับ Summoner นะครับ วันนี้ผมก็จะมา แจ้งข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมสร้างรูนในตำนาน 6 ดาว และเพิ่มระดับบวก 6 สุดปังนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมที่ ดีมากๆเลยครับ ก็คือเราสามารถเลือกรูน 2 ชนิดนะครับ ที่ไม่ซ้ำชนิดกัน แล้วก็ช่องแต่ละช่องที่ไม่ซ้ำชนิดกันด้วยนะครับ ก็คือเราจะเลือกอย่างเช่น EX 2 อันก็ไม่ได้ หรือไม่ก็ Speed กับ Speed 2 อันไม่ได้นะครับ เราจะต้องเลือกแยกช่องแล้วก็แยกประเภทของรูนด้วยนะครับ โอเค มา เรามา อ่านแบบ อะไรนะ อ่านแบบซิริกันเลยนะครับ <laughs> ก็คือวิธีการได้รับแต้มเนี่ยนะครับ เราก็ จะได้รับแต้มจากการ ได้รับรูนนะครับ หรือได้รับ หินหลอม อัญมณี artifact แล้วก็หินแปลง ต่างๆนะครับ ก็คือถ้าฟาร์มก็จะได้แต้มนะครับ และถ้าได้แต้มมาแล้ว เราก็สามารถ เอามารับโบนัส 2 อย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ก็คือวันหนึ่ง ถ้าเก็บได้ 200 แต้มก็จะได้รางวัล Energy 150 นะครับ แล้วก็ mana อีก 150,000 เปล่าวะ โอเค ต่อไปนะครับ เกี่ยวกับการสร้างรูนในตำนานนะครับ ผมจะอ่านแบบ manual เลยนะ <laughs> เผื่อใครไม่ชอบอ่าน โอเค คุณสามารถสร้างรูนตำนาน 6 ดาว ในแบบของคุณเองได้ 2 ครั้ง แต่จะไม่สามารถสร้างรูนที่เป็นหมายเลขหรือประเภทเดียวกันได้ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือจะไม่สามารถสร้างรูนที่เป็นหมายเลขเดียวกัน หรือประเภทเดียวกันได้นะครับ ก็คือต้องแยกช่องครับ แล้วก็แยกประเภทรูน เพื่อนๆก็จะต้องคิดให้ดีก่อนนะครับ ว่า อยากได้รูนชนิดไหน โอเค 2 หลังจากคุณยืนยันรูนตำนาน 6 ดาวแล้ว คุณจะสามารถเช็คค่าผลลัพธ์ของการเพิ่มระดับบวก 6 ได้ล่วงหน้า และสามารถเปลี่ยนค่าสถานะที่เพิ่มได้ ก็คือ มันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ บวก 6 ผมแนะนำให้เพื่อนๆหา speed 18 ไว้เลยนะครับ ก็คือรูนอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆขาดนะครับ แต่ว่าขอให้ speed 18 เป็นอย่างต่ำเลยนะครับ แล้วมี stat สวยๆ โอเค หรือ speed 15 บวกก็ได้ แต่ว่า stat ดีๆ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่ามีกำลังในการหาแต้มมากหรือน้อยเพียงใดนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง rune ที่เราควรจะเลือกนะครับ rune ที่เราควรจะเลือก ควรจะเป็น rune ชนิดไหนนะครับ โอเค ผมจะมาสาธิต ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า rune ที่เราขาดเนี่ย เราดูจากอะไรนะครับ และดูยังไงนะครับ โอเคสำหรับ เตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าอันเนี้ยเป็นวิธีดูของผมนะครับว่าตัวผมนั้นขาด rune อะไรนะครับ แล้วก็ต้องการ rune อะไรในขณะนี้นะครับ โอเค อันดับแรกเลยนะครับ เพื่อนๆมาที่ World Arena นะครับ เมื่อเพื่อนๆมาที่ World Arena เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ list รายชื่อ monster ที่เพื่อนๆต้องการอยากจะทำ rune นะครับ ขึ้นมาในหน้าจอ Favorite นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ทำการ เข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรง ที่เป็นรูป เห็นตรงไหนวะ ผมจะบอกยังไงดีเนี่ย เพื่อนๆเห็นฟันเฟืองตรงนี้ไหม ฟันเฟืองตรงเนี้ย สัญลักษณ์มันจะอยู่ตรงเป็นรูปกะโหลกและรูป rune 6 อันเนี่ย เวลาเพื่อนๆคลิกอ่ะ มันจะสามารถโหลด rune จากข้างนอกอ่ะ เข้ามาข้างในได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ย ผมได้โหลด rune monster ทั้งหมดของผมเข้ามาในนี้แล้วนะครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเนี่ย monster ทั้งหมดผมที่โหลด rune มาเนี่ยปุ๊บ ก็จะได้ตามนี้หมดเลยนะครับ โอเค คราวนี้ เมื่อเพื่อนๆโหลด rune จากข้างนอกเข้ามาใน World Arena เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็มาเช็คดูนะครับว่า monster ของเพื่อนๆแต่ละตัว ตัวไหน ยังมี rune ที่ไม่ดี อยู่บ้างนะครับ ตัวไหนต้องการเพิ่ม ค่า stat หรือเพิ่มความไวขึ้นอีกนะครับ ก็มาดูในนี้นะครับ โอเค เรามา เริ่มเช็คกันเลยนะครับ โอเค อย่างตอนนี้ monster ที่ผมอยากจะทำมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็น อย่างเจ้าแวมไฟ อีนุมืด เจ้าฟาน เจ้าคาวอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเช็คจาก พวกนี้ก่อนนะครับ โอเค เรามาเริ่มเช็คจาก แวมไฟกันก่อนเลยนะครับ โอเค อย่างเจ้าแวมไฟเนี่ย ถ้าดูผิวเผินก็เหมือนจะเป็น rune ที่โอเคแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆเห็น HP Defense Attack ไหมครับ ซึ่งมันมีค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เนี่ยอย่างเม็ดแรกนะครับ มันเป็น rune สีฟ้านะครับ ก็ speed เยอะอยู่นะครับ แต่ว่า stat อย่างอื่นเนี่ย ค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็มีเม็ดนี้ เม็ดนี้ก็จะเป็น rune ฟ้าเช่นกันนะครับ ก็ stat ไม่ค่อยมีเหมือนกันครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น rune แดง rune แดง อันนี้ก็จะเป็น rune ฮีโร่นะครับ แต่ stat ก็ไม่ค่อยหนานะครับ อันนี้ก็ต้องรอหลอมนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ รอหลอมเลย เพราะว่าอันเนี้ย Attack บวกต้อง 35 เนี่ย เอาไปลงอย่างอื่นดีกว่าเนาะ โอเค จากที่เพื่อนๆเห็นนะครับ รูน ทั้งหมดของผมเนี่ย ก็จะมีช่อง 1 สีฟ้า ช่อง 2 สีฟ้า ช่อง 3 สีแดง ช่อง 4 สีแดง ช่อง 5 สีม่วง ช่อง 6 สีแดงนะครับ โอเค ก็รูนที่เราต้องการหาก็จะเป็นรูน 2เบอร์นะครับ นั่นก็คือรูนเบอร์ 1 และรูนเบอร์ 2 นะครับ ซึ่งอันเนี้ยทุกกิจกรรมเลยนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเลือกเฉพาะรูนเบอร์ 2 4 6 เท่านั้นนะครับ ขอย้ำว่าให้เลือกเฉพาะรูนตำนานเบอร์ 2 4 6 เท่านั้นนะครับ เหตุผลที่ให้เลือกเฉพาะรูนตำนานช่อง 2 4 6 เท่านั้นก็เพราะว่ารูนช่อง 2 4 6 นะครับ จะขาดเสมอนะครับ ก็คือจะน้อยกว่าช่องอื่นๆนั่นแหละครับ อ่ะผมจะเปิด รูนเท่าที่ผมฟาร์มมาได้ให้ดูนะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับ คือรูนทั้งหมดในช่องที่ 1 ของผมนะครับ มี 47 ชิ้นนะครับ เพื่อนๆดูทางขวากลางนะครับ เห็นไหมครับ มีทั้งหมด 47 ชิ้น ช่อง 3 ก็จะมีทั้งหมด 33 ชิ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ช่อง 5 เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 49 ชิ้น ก็จะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่พลิกกลับมาอีกทีดูรูนเบอร์ 2 นะครับ รูนเบอร์ 2 มี 42 ชิ้นนะครับ แต่เป็นรูน 5 ดาวเยอะมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น speed กับ Attack นะครับ ที่ผมขาด อ่ะ ต่อไปรูนเบอร์ 4 เบอร์ 4 มี 44 ชิ้น 44 ชิ้นก็จะมี รูน 5 ดาว มากมาย แล้วก็ถ้ามาเรียงดูดีๆนะครับ ดูตามเกรดแท้นะครับ ก็จะเป็นรูน สีฟ้าไหม ไม่ฟ้า นี่ครับ ก็เป็นรูนสีฟ้านะครับ รูนสีฟ้านะครับ โอเค แล้วก็ช่อง 6 นะครับ ช่อง 6 นี่มี 34 อย่างน้อยเลย อันนี้ 47 33 49 นะครับ โอ้ย แต่อันนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า ID หลักอ่ะ ผมเห็นชัดเจนเลยครับ ก็คือรูน เบอร์ 246 เนี่ย จะน้อยกว่ารูนช่อง 135 ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ขอย้ำว่าครึ่งต่อครึ่งนะครับ ก็ทางที่ดีก็แนะนำทางที่ดีผมแนะนำผมนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเลือกรูนตำนานเบอร์ 246 จะดีที่สุดนะครับ โอเค คราวนี้ จากที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ ก็คือรูนที่ผมต้องเปลี่ยนนะคือเบอร์ช่อง 1 กับเบอร์ช่อง 2 นะครับ คราวนี้ รูนเบอร์ 1อ่ะมันมีเยอะอยู่แล้วก็คือมันหาง่ายกว่ารูนเบอร์ 2 นั่นเอง ผมก็เลยจะเลือกอะไรล่ะ เลือกรูนเบอร์ 2 ที่เป็น speed นะครับ และเป็น EX ก็คือเม็ดที่ 1 เนี่ย ผมจะเลือกเป็น EX Speed นะครับ โอเค ต่อไป ผมก็จะมาดูเจ้า คาคินะครับ คาคิก็ stat โดยรวมก็ดูดีอยู่นะ ไม่ต้องแก้ไขอะไร แต่มี rune 5ดาวด้วยวะ เนี่ย rune 5ดาว 2 เม็ด แต่ก็พอใช้งานได้อยู่ 5 ดาวผมก็เก็บนะครับ ถ้า speed สูงๆเนาะ โอเค อินุเนี่ย ผมมีปัญหา อย่างหนึ่งนั่นก็คือ เวลาลง3หัวครับ แล้วเวลาอินุมันช้ากว่าใช่ไหม มังกรมันจะเป่าเว้ย เป่าเสร็จแล้วมันก็จะติดดาบหัก slow แล้วก็ อะไรต่างๆนานาเนี่ยครับ ก็คือเซตวิวผมไม่ครบนั่นเองนะครับ นี่ครับ อินุผมก็จะ ขาดวิวเบอร์ 4นะครับ วิวเบอร์ 4 ถ้าได้วิวเบอร์ 4 มาก็จะ สวยกว่านี้นะครับ วิวเบอร์ 4 วิว cri damage เบอร์ 4 นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ไม่ขาดอะไรนะครับฟาน ก็คืออันเนี้ยผมหาเจอ 2 ตัวแล้วนะ ก็คือถ้าผมทำก็จะทำ Speed EX แล้วก็ วิว cri damage นะครับ โอเค ต่อไปเราหาตัวต่อไปเลย มีตัวขาดไหม ส่วนใหญ่ก็จะดูตัวไม่ครบเซตก่อนนะครับ หรือตัว status ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ผมเอาไว้ลง B12 Golem นะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ใส่เป็น rune 3โต้นั่นแหละ สนุกสุดแล้ว คาวเกิล จริงๆคาวเกิลเนี่ย ผมอยากได้ rune HP แล้วก็ แม่นยำเปล่าวะ ไม่นะ speed ก็ได้ speed ช่อง 2 EX ก็ซ้ำอีกเนาะ งั้นช่อง 4 ช่อง 4 อันนี้ดียัง อ๋อ ผมได้อีกเม็ดหนึ่งแล้วนะครับ อีกเม็ดก็คือ HP ช่อง 4 นะครับ HP ช่อง 4 ก็ขาดเหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันก็พอใช้งานได้เนาะ พอใช้งานได้อยู่ แต่เห็นไหมครับเลือดมันน้อยอ่ะ เพราะว่ามันเป็นรูนง่อยๆนะครับ รูน5ดาวง่อยๆ เนี่ยรูน5ดาวบ้าง รูนฟ้าบ้างนะครับ คาวเกิลก็จะแบบ status ง่อยหน่อย ดูตัวต่อไป อินุ อินุนี่ผมขาดอะไร ขาด HP ใช่ไหม เนี่ย อันนี้ก็เป็น เนี่ย ผมขาดช่อง 6 HP อีกแล้วเห็นไหมเพื่อนๆ เวลาเรา โหลดเข้ามาดูใน World Arena เราก็จะเห็นว่าเราขาดเม็ดไหนบ้างนะครับ ก็คือ เป้าหมายของผมตอนนี้ก็คือเปลี่ยนจากรูน 5 ดาวเป็นรูน 6 ดาวนะครับ แล้วก็ เก็บตั้งแต่ ม่วงขึ้นไปเลยนะครับสำหรับ ID นี้นะ แต่ ID หลักผมเก็บตั้งแต่รูนฟ้าขึ้นไป speed 18 เนาะ โอเค อันนี้ก็ผมจะได้ 3 เม็ดแล้วนะ ก็คือ 1 Speed EX 2 T Damage Will แล้วก็ 3 HP EX นะครับ โอเค HP EX ให้เจ้าอินุแสงเนาะ ต่อไปเจ้าตัวนี้ ผมก็จะดู <coughs> เฉพาะช่อง 246 นะครับ เพราะช่อง 135 อันนี้ผมหาได้เยอะเนาะ อันนี้ก็ดูดีแล้วนะ <coughs> เหมือนช่อง 2 ก็จะขาดไปนิดหนึ่งเนาะ ช่อง 2 ขาด speed จริงๆต้องเป็นวิวด้วย speed วิวเนาะ <laughs> ถ้าเป็นตัวนี้ต้อง speed วิว แต่จริงๆตัวเนี้ยผมว่าไม่จำเป็นต้องใส่วิวเนาะ เพราะ skill 2มันก็ จะเป็นเปล่าวะ เออ อาจจะจำเป็นก็ได้นะ ก็คือเวลามันปุ้ง skill 2เงี้ยมันก็จะได้4 stack เนาะ ก็จำเป็นอยู่นะ วิว speed ก็น่าจะได้อยู่นะครับ แต่มันไม่ใช่ตัวที่ผมอยากทำไงครับ แล้วก็โจ๊กเกอร์เนี่ย โจ๊กเกอร์ก็เป็นตัวที่ผมอยากทำมากเลยนะครับ แต่ว่าต่อให้ผมเลือกอะไรนะ เลือก2เม็ดเลยอ่ะ ผมก็ยังทำไม่เสร็จอยู่ดีนะครับ โอ้โจ๊กเกอร์เนี่ยบอกเลยยาว ก็คือตั้งแต่ อะไรนะ รูนโทสะ4เม็ด แล้วก็รูนดาบอีกนะครับ ซึ่งไม่พอแน่นอน ก็ยัดรูนมั่วอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ก็พอลงนักล่าห้วงมิติได้อยู่นะครับ โอเค ผมก็โชว์ตัวอย่างรูนที่ขาด มาหลายตัวแล้วเนาะ ก็คืออย่างเช่น อย่างเช่น แวมไฟ แวมไฟก็เป็นกรณีรูนฟ้านะครับ รูนฟ้า แวมไฟนี่เป็นกรณีรูนฟ้าที่เราขาดนะครับ และอยากเปลี่ยนเป็นรูนแดงนะครับ แล้วก็เจ้าอินุกามิ อินุกามิมืดนะครับ อินุกามิมืดเนี่ยก็เป็นกรณีที่รูนไม่ครบเซตนะครับ รูนไม่ครบเซต เราถึงต้องเลือกมาให้มันครบเซตนะครับ โอเค แล้วต่อไปก็ เป็นรูนของเจ้า เฟรน เจ้าเฟรนเนี่ยก็เป็น กรณีเดียวกับเจ้าแวมไฟนะครับ นั่นก็คือช่องเป็นรูนฟ้านะครับ แล้วก็ ช่อง 4 เป็นรูนฟ้า แล้วก็ช่อง 1 เนี่ย เอื้อติดไว้ ช่อง 1 เนี่ยเป็น speed 5 ดาวด้วยนะครับ ถึงจะเป็นตำนานก็เถอะนะ <laughs> โอเค แล้วก็ต่อไปกรณีของเจ้าอินุกามิแสงนะครับ อินุกามิแสงก็คือเป็นกรณีที่เป็น รูนฟ้า HP นะครับ แล้วก็ status น้อยไปหน่อย ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นรูนแดงก็ดีนะ เป็น EX HP เนาะ โอเค ก็ อย่างเจ้าตัวนี้ก็เป็นกรณีที่รูน 5 ดาวเปลี่ยนเป็น 6 ดาวเนาะ ก็จะมีทั้งหมด 2-3 กรณีหลักๆ นั่นแหละ นั่นก็คือเปลี่ยนจากฟ้าเป็นแดง หรือว่ารูนขาดเซต หรือไม่ก็ทำค่า status ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเคสำหรับการเลือกรูนที่ขาดก็มีประมาณนี้นะครับ โอเค ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเข้าใจได้มากน้อยเพียงใดนะครับ แต่ก็หวังว่าสิ่งที่ผมพูดไปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โชคดีมีรูนใช้กันทุกคน